ที่สนามหน้ากองบังคับการกองพันฐานราบที่สองกรมฐานราบที่สิบเจ็ดอำเภอเมืองจังหวัดลำปางพลตรีอานนท์เพชรคำหัวหน้าคณะทำงานด้านกิจการพลเรือนกองทัพบกได้มีการตรวจความพร้อมศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่สามสิบสองและหน่วยขึ้นตรงเพื่อให้กำลังพลมีความรู้ความเข้าใจในการรับการทบทวนขั้นพื้นฐานการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์รวมถึงการช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างมีประสิทธิภาพและทันท่วงทีทั้งนี้ค่ะทางศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่สามสิบสองมีภารกิจในการเฝ้าระวังติดตามและให้การช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่จังหวัดลำปางรวมสิบสามอำเภอด้วยกันโดยทางมณฑลทหารบกที่สามสิบสองรับผิดชอบในหกอำเภอโดยศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่สามสิบสองรับผิดชอบในหนึ่งอำเภอกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สิบเจ็ดรับผิดชอบสี่อำเภอกองร้อยฝึกรบพิเศษที่สามรับผิดชอบสองอำเภอซึ่งเป็นไปตามนโยบายของกองทัพบกที่ให้ความสำคัญกับการบรรเทาสาธารณภัยเพื่อความปลอดภัยของประชาชนเป็นสำคัญค่ะ
ด้าน